ครับตอนนี้เดินทางมาถึงที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ โอ้อันนี้เหมือนกับจะเป็นยาฆ่าเชื้อสมัยก่อน <laughs> เป็นมรดกโลก ผู้ใหญ่60 บาทเด็ก30 บาท ครับ เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เขาบอกให้ไปกางเต็นท์ที่
บ้านกลาง
บ้านกลางครับ อันนี้เป็นโครงการพระราชดำริ อันนี้นะคืออ่างเก็บน้ำให้ชาวบ้านได้ใช้ตรงนี้ แต่อันนี้ที่ว่าเราจะไปกางเต็นท์เนี่ยก็คือ เป็นบ้านกลาง อีก15 กิโลครับก่อนจะถึงนะฮะอันนี้ทางเข้า จ่ายตังค์มาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้ ด่านเก็บค่าธรรมเนียม ประมาณนี้ ผีเสื้อเยอะเลยเขาบอกไปดูผีเสื้อกัน
เป็นมรดกโลกด้วยนะ
ใช่ครับเป็นมรดกโลก ทางสัตว์ป่า
วันนี้โฟล์คซองลองเที่ยวมานอนที่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นกลุ่มป่าที่จัดเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้จะเป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติบ้านกลาง ก็จะมีจุดที่ว่าให้ขึ้นไปชมผีเสื้อด้วย แล้วก็มีเขาพะเนินทุ่งด้วย อีก2จุดด้านบน แต่ตรงนั้นก็จะสวย เพราะว่าช่วงหน้าหนาวก็มีทะเลหมอก ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถขึ้นไปได้ ตรงนี้ถ้าเป็นช่วงกลางวันเป็นธารน้ำไหล ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะมีผีเสื้อมาเยอะอยู่ ได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้อง น่าจะเป็นชะนีหรือค่าง ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็ร้านค้าสวัสดิการ ร้านค้าก็จะเปิดตั้งแต่เช้าถึง 5 โมงเย็น ด้านบนนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็จะมีรถ พาขึ้นไปชม ผีเสื้อด้วย อันนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นรถที่จะรับพาไปส่ง ชม ผีเสื้อด้านบน ส่วนห้องน้ำจะอยู่ด้านซ้ายมือ ร้านค้าสวัสดิการก็จะ ขึ้นเนินไปอยู่ขวามือ อยู่หลัง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อันนี้เป็นร้านค้าบริการ ร้านสวัสดิการมีอาหาร ขายเป็นอาหารตามสั่ง แล้วก็มีขนม แล้วก็มีพวกน้ำปั่นมีกาแฟสด ส่วนบ้านด้านบนนี้ ก็จะเป็นจุดที่ขึ้นไป ชมผีเสื้อกับ เขาพะเนินทุ่ง เดี๋ยว จะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำจะ มี2จุด ห้องน้ำด้านล่างจะค่อนข้างเก่ามาก แล้วก็จุดนี้ ก็ ดูเก่าเหมือนกัน แต่ก็ดีกว่าจุดข้างล่าง จะเป็นอาคารเดียวกันหญิงชาย แต่แยกกั้นระหว่างชายหญิง อันนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง ห้องอาบน้ำ ก็จะเหมือนอุทยานทั่วๆไป ห้องสุขาแบบยองๆ แล้วก็จะมีห้อง สุขาแบบ ชักโครก แต่ห้องน้ำที่นี่จะดูค่อนข้าง เก่า มากไปหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูจุดกางเต็นท์ ซึ่งที่นี่จะมี นักท่องเที่ยวฝรั่งขึ้นมากางเต็นท์ เยอะพอสมควร เพราะว่าที่นี่จัดเป็น ผืนป่ามรดกโลก ซึ่งฝรั่งเขาก็ จะมาตาม จุดพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ กางได้เยอะอยู่ค่ะ เป็นลานกางเต็นท์กว้างๆเลย ลานกางเต็นท์ที่บ้านกลาง มีประกอบอาหารได้ แล้วก็จอดรถ สะดวก อันนี้จะมีวันนี้จะมีเต็นท์หลายหลังเหมือนกัน เมื่อคืนก็เป็นคืนวันพุธ ที่ 5 มีนาคม 2568 เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศทั่วๆไป กางได้เยอะอยู่ ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งก็คือด้านนี้ แต่ห้องน้ำด้านเนี้ยจะดู จะแยกอาคารชาย ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง จะเป็นห้องน้ำแบบ ยองยอง ห้องสุขาแบบยองยอง ทั้ง3ห้องเลย แต่จะดูทรุดโทรมหน่อย อันนี้ของผู้หญิงฝั่งนี้ และอีกด้านหนึ่งจะเป็น ฝั่งของผู้ชาย อันนี้ก็จะเป็นป้าย ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์ กำลังขึ้นแล้ว เมื่อวานนี้ เป็นคืนวันที่ 5 มีนาคม 2568 อากาศร้อนอบอ้าวมาก อยู่ในป่าแต่ว่าร้อนอบอ้าวมาก นี่โฟล์คซองลองเที่ยวก็มาจอดรถนอน คราวนี้เป็น Trip ล่องใต้
อาราบิก้าแท้ 100% ดีคอฟฟี่ 679 มาแล้วครับ วันนี้มา drip ที่มรดกโลก หน่วยพิทักษ์บ้านกร่าง
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ